สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ ความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตัวคุณเป็นอย่างไร ใบแรก พระพรหมฤาษี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือนะคะ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ ด้วยตัวคุณมากด้วยความรู้ความสามารถ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนอื่น แล้วมีคนช่วยเหลือไม่ว่าการงานการเงินนะคะ พระพรหมฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ใบต่อมาค่ะ นางสีดา คุณมีความมุมานะพยายามค่ะ ที่จะทำอะไรต้องการปรารถนาความสำเร็จอดทนรอคอยได้ นั่งคิดพิจารณา ใช้สติปัญญาหาเหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีความอดทนนะคะ ใบต่อมาค่ะ หนุมาน บุกเบิกก้าวไปข้างหน้า กล้าลุยกล้าเสี่ยง ชอบทำอะไรที่ท้าทายเสี่ยง ลุยไปข้างหน้าไม่กลัว ใบต่อมาค่ะ พระอสุรินราหู แต่ไพ่บอกว่าให้คุณรอบคอบนะคะ ทำอะไรไม่ควรดื้อรั้นบุ่มบาม ให้รอบคอบโอกาสคิดผิดตัดสินใจผิด เพราะคุณชอบลุยกล้าลุยกล้าเสี่ยง ความไม่เที่ยง ความพอเพียง ไม่ความไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ในชีวิตคุณสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้นะคะ ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ให้ให้อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็น เพราะคุณเผชิญกำลังเผชิญกล้าลุยกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้าบุกเบิกเนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้ คิดพิจารณา ด้วยความรอบคอบ เหมือนมีปัญหาทุกๆด้านให้คุณแก้ไข แต่คุณก็สามารถเผชิญได้ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่ใบนี้นะคะ เหมือนไพ่จะบอกให้คุณพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ แล้วคุณพบความสำเร็จความสุข อยู่ที่ความพอใจพอเพียงของคุณนะคะ เพราะอย่างไรคุณจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ สำเร็จได้แต่ต้องอยู่แบบแบบพอเพียง สถานการณ์ตัวคุณ คุณเก่งกล้าสามารถกล้าลุย ชอบทำอะไรที่ท้าทายนะคะ ชอบเสี่ยง พระหนุมาน ลุยไปข้างหน้า ริเริ่มบุกเบิก หรือคุณจะทำอะไรใหม่ๆ บางคนบางท่านนะคะ บุกเบิกใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ท้าทายความรู้ความสามารถของคุณ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง การงาน การใช้ชีวิต เริ่มต้นใหม่ กล้า ไม่ยอมแพ้ แต่ไพ่ก็เตือนนะคะ ต้องรอบคอบ เพราะคุณดื้อรั้น ดันทุรัง ทำอะไรด้วยความดื้อรั้น ดื้อรั้นดันทุรัง แล้วไพ่ก็บอกให้พอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่คุณทำได้นะคะ คุณเก่งกล้าสามารถอยู่แล้ว กล้าลุย พร้อมสู้ แต่ก็สู้แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่คุณทำได้ อย่าทำอะไรที่เกินตัว เพราะคุณก็เก่ง คิดพิจารณาก่อนนะคะ แล้วคุณมีความสุขุมรอบคอบ มานะพยายาม โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะ คุณทุ่มเทให้กับการงาน ต้องการปรารถนาความสำเร็จ มานะพยายามอดทน อดทนกับทุกเรื่องได้ ไปแรกมาคุณก็จะสำเร็จนะคะ แต่อย่าดื้อรั้นดันทุรัง ต้องรอบคอบ แล้ว ความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ ความสุขความสำเร็จใด ทศกัณฐ์ออกรบ หนุมานทศกัณฐ์ ไม่ควรดื้อรั้นนะคะ ไพ่ย้ำซ้ำบอก เนี่ยตัวคุณ แต่คุณก็มากด้วยความรู้ความสามารถ โอกาสคิดผิดตัดสินใจผิด พระนารายณ์ บรรทมสินธุ์ ความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้นี่ค่ะความสำเร็จพระลักษมี อุดมสมบูรณ์สุขสบายเป็นไพ่แห่งสิริมงคลความสำเร็จโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ใบต่อมาค่ะ เทพพฤหัสบดี พระแม่ปราวตี มีมีผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลืออุ้มชูความสำเร็จ พบความสำเร็จนะคะความสุขความสำเร็จใด ในหัวข้อความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้เนี่ยค่ะคุณมีอุปสรรคปัญหาอยู่นี่นะคะแต่เพียงแค่เตือนไว้ไม่ควรดื้อรั้นดันทุลังหรือคุณพ่ายแพ้ผิดหวังผิดพลาดมีปัญหามานี่นะคะ หรือเริ่มบุกเบิกบางคนบางท่านทำอะไรใหม่ๆบุกเบิกกล้าลุยกล้าเสี่ยงหรือบางคนบางท่านก็มีปัญหาในทุกๆด้าน คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักเนี่ยค่ะโดยเฉพาะการงาน คุณมุ่งมั่น ใช้ความมานะพยายามด้วยสติปัญญาของคุณนะคะก้าวไปข้างหน้าการไม่ยอมแพ้กล้าลุยกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้านี่ค่ะ ลุกลุกขึ้นมาสู้ก็ได้ค่ะเนี่ยไพ่คุณเหมือนตัวคุณเหมือนนอนพักนิ่งบางครั้งก็อยาก จะสู้อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสำเร็จบางครั้งก็จะเหนื่อยล้าอ่อนล้า ได้ลุกขึ้นมาสู้แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จเนี่ยค่ะการเรียนรู้ศึกษาทบทวนทำความเข้าใจ ด้วยสติปัญญาของคุณหรือปรึกษาผู้รู้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเนี่ยค่ะแล้วก็มีมี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือ โดย มีนารีอุปถัมภ์ผู้ชายก็มีนารีอุปถัมภ์นะคะ ผู้หญิงก็ได้รับความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่ผู้ที่อายุอ่อนกว่าเนี่ยค่ะในทุกด้านมีคนช่วยเหลือ ให้ความสำเร็จ เพราะใบนี้ความสุขความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องเงินงานความรักความสุขความสำเร็จนะคะ ในทุกๆด้านชื่อเสียงเงินทอง ทรัพย์สินเงินทอง ไพ่แห่งสิริมงคล ความสำเร็จ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ก็เนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระเทวฤาษี การเรียนการศึกษาการเรียนศึกษาเพิ่มเติม หรือการเดินทางไกล เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ความสำเร็จ เหมือนไพ่ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ความสำเร็จทางการศึกษา การเดินทางไกล การงานในทุกด้านนะคะ คุณสามารถต่อสู้ฝ่าฟันความสำเร็จ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ใบนี้ก็ความสุขนะคะ พระนางเบญจกัลยาณี สุขสุขสบาย อุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย บุญกุศลช่วย แล้วคุณเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือ พร้อมให้อภัย นะคะ เพียงแต่คุณลุกขึ้นมาสู้ ผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสำเร็จ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ก็พระแม่โพธิ์ศพ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนเมตตารักใคร่ เป็นไพ่แห่งสิริมงคลนะคะ พระแม่ลักษมีด้วย ความสุขความอุดมสมบูรณ์ พระแม่ลักษมีกับพระแม่โพธิ์ศพ สำเร็จ ใบต่อมาค่ะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ การอ่อนไหวกับชะตากรรม ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่อ่อนไหวกับชะตากรรม แล้วคุณเหมือนไพ่ก็เตือนนะคะ ถ้าคุณทำดีอยู่แล้ว ทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ไม่ผิดศีลธรรม โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรมนี่นะคะ เนี่ยคุณจะพบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โดยศึกษาเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ คุณมีอุปสรรคเนี่ยเพียงแต่ให้สู้ เหมือนไพ่บอกมา ใบต่อมาค่ะ พญายมราช พิพากษา ทุกอย่างอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะจบไปแล้วค่ะ พญายมราช ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด สัตว์โลกย่อมเป็นเป็นเป็นไปตามกรรม ชีวิตนะคะ ย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้พระทักษะออกจากอุปสรรคปัญหา ความสุขความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ นี่ค่ะ ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าคุณจะปรารถนาแล้วแต่ละคนละท่านนะคะ ที่กำลังเผชิญที่คุณจะได้รับความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สุขสบาย เพียงแต่อ่อนไหวกับชะตากรรม ถ้าคุณทำสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลานี่ค่ะ ใบนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใบนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวคุณนะคะ นะ ความ ใบนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยค่ะ คุณทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผลตอบแทน ด้วยความเป็นธรรมเที่ยงตรงนะคะ การพิพากษา ถ้าคุณมีอุปสรรคคุณก็จะจบ จบจากอุปสรรคปัญหาแล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ จะมากน้อยก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ จะไปทางไหน การถูกพิพากษา ความสุข ความสำเร็จนะคะ พบกับความสำเร็จ ความสุขในทุกๆด้าน เพราะอยู่ในหัวข้อความสุขความสำเร็จใด จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภชื่อเสียง